ปาด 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 ของแท้ ของแท้ครับ
ยกเข้าไปในเหงือก
ยกให้มันบิดเลย
พ่อเพิ่นไปเขื่อนมา เอายืนสิไอเดีย เอายืนเนี่ย สูงส่ำกันบ่
นี่ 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 มือจกนี่ลูก นี่ นี่ มือจกนี่ สองข้างนี่
ยกขึ้นมา ยก
อ๋อ โธ่
ยกขึ้น
ปลาตองยักษ์ครับ ปลาตองกาย <laughs> ยกบ่ขึ้น
ยกขึ้นสูง ยกขึ้น ยกอีก ยกให้มันเบิด เออ ยกให้มันสุด
เอาสุด ยก เอาหางย่อย เอาหางยกเลย พ้นดิน โอ้ย ปลาตองกายยักษ์ครับผม โอ้ย รุ่นนี้มันสิจักปี มันจั่งสิใหญ่ขนาดนี้ โอ้ ของแท้ ของแท้ครับผม ของแท้ พี่น้อง
บ่ไหว
เอาวางลงลูก วางลงบัดนี้ โอ้ สุดยอด สุดยอด
เออ ไปล้างออก พุ่นกะละมัง ล้างรถ
จักโลละพ่อนี่
4 โล
โอ้ 4 กิโล แต่ว่าใหญ่แฮงครับผม ปลาตองยักษ์ ปลาตองกายบ่เพิ่นเอิ้น โอ้ สุดยอดครับ เพิ่นไปตึกเขื่อนมาเมื่อคืนนี่ คุ้ม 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 ตัวเดียวคุ้มครับผม